ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ นี่คือไพ่องค์พระเกตุมงคล พระองค์กำลังอวยพรแด่ทุกๆท่าน ให้ทุกๆท่านมีความสุข อยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ ก็ประสบความสำเร็จ ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทั่วทุกวงการ ทั่วทุกองค์กร ท่านใดประกอบธุรกิจระหว่างประเทศ ธุรกิจข้ามชาติ ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจออฟไลน์ ธุรกิจการท่องเที่ยว ธุรกิจการเกษตร และธุรกิจใดๆก็ตามบนโลกใบนี้ ทำแล้วประสบความสำเร็จ มีความมั่งคั่ง รุ่งโรจน์ ร่ำรวย มีความรุ่งโรจน์ มั่นคง ยั่งยืนยาวนาน หยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ